อ้าว ต่อต่อต่อ
พี่พี่
อ่า อ่าเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยน
เอาวิญญาเอาเข้าวิญญาพี่นะ
เอาให้เข้าชนะลูกนี้ให้ได้
อ่าวิญญาเข้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังต่อต่อต่อ
ยังยังต่อเอาวิญญามาก่อน เอ้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ยโอ้ย
ไอ้ฟ้าทีมนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ยังยังแอน
ตี
เอ้ยคิดว่าหนูจะ
ยัง เรายังได้อยู่
ไอ้ฟ้าฟ้าตี
อ่ะ
ให้หนูตีอ่ะ
ตีเลย ตีลายตีลายไม่ต้องตีจอตีลาย ตีออกไปเลย
อ้าวอ้าวอ้าวไปตีเว้ย
มันต้องตีเข้าเข้าเข้าไงก็แพ้
จากแดนใต้ครับ เอาละครับ เฮ้ย
ไม่ได้
เออ
ตีไกล
ตีอย่างเดียว
เอา เฮ้ย เอ
ลายเข้ามา
อ
เข้ามาใกล้ที่สุดไม่ต้องตีนะเข้ามา
โอ้ย
ให้เขาได้แต้มเดียว
โอ้ ทีมปัญญาเจลูกเดียวกดดันเลย
เนี่ยมือใหม่จะได้ นิดนึงค่ะ
แรงอีกหน่อยแรงอีกหน่อยแรงอีกหน่อย ดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีมากอ้าวได้แต้มเดียว